สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ คลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะในหัวข้อที่ว่า เอ่อคนที่คุณนึกถึงอยู่เนาะ ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ สามารถดูได้ทุกสถานะนะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่หกดาบนะคะ The Hermit นะคะ แล้วก็มีไม้เท้านะ ต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำในช่วงนี้คุณอาจจะกำลังใช้ความคิดกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดที่คุณโฟกัสกับตัวเองค่อนข้างมากนะ เรารู้สึกว่าเหมือนคุณมีแนวโน้มของการที่อยากจะ move on ไปข้างหน้านะคะ กับสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรบางอย่าง อยากจะมีความหวังอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีความเชื่ออะไรเกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นอะไรที่จะทำให้เราสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมี passion กับการทำอะไรบางอย่างด้วย หรือว่ามีจุดที่โฟกัส จุดที่สนใจมากขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเพิ่มเติมกันนะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ มีไพ่ห้าเหรียญค่ะ มีไพ่ The Lovers นะ แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ชาวธาตุน้ำช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ากำลังรออะไรหมุนวนมา หรือว่ากำลังรอจังหวะรอระยะเวลาที่มันใช่เนาะ รู้สึกว่าเราจะมีโอกาสนะคะในการที่จะต้องตัดสินใจเลือกนะเส้นทางในชีวิตนะคะ อาจจะทางใดทางหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นไปได้นะที่ชาวธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ คุณอาจจะกำลังได้เจอกับทางเลือกหรือโอกาสทางด้านความรักนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามีห้าเหรียญขึ้นมา เรารู้สึกว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้หรือว่าสถานการณ์ที่คุณเจออยู่ณขณะนี้มันยังรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์คุณเต็มที่เท่าไหร่นักนะคะ หรือว่ามันอาจจะยังไม่รู้สึกว่าได้รับการเติมเต็มเท่าที่ควรนะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งของคนที่คุณนึกถึงหน่อยนะคะ ชาวธาตุน้ำ ดูพลังงานฝั่งของเขาหน่อยนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ มีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ สี่ถ้วย ห้าถ้วย สี่ถ้วย แล้วก็ The Sun นะคะ ถามว่าเขาตอนนี้เป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่า พลังงานของเขาจริงๆมันมี The Sun ขึ้นมาเนาะ เขาก็อยากที่จะได้เริ่มต้นหรือว่ามีชีวิตที่มันแฮปปี้มีความสุข มีพลังงานบวกๆนะคะ ซึ่งเรามองว่าเขามีเกณฑ์ของการที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ถามว่าความรู้สึกเขาในตอนนี้เป็นยังไงเนี่ย มันไม่ได้แบบ เศร้าหรืออะไรขนาดนั้น แต่มันมีความรู้สึกที่มีความเสียดายอยู่นะคะ มันเสียดายกับอะไรบางอย่างที่ผ่านมาแล้ว หรือว่าเขารู้สึกว่ามันจมอยู่กับเรื่องราวต่างๆในอดีตนะคะ มันเลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มต้นใหม่หรือทำอะไรที่เป็นการก้าวไปข้างหน้าได้ค่อนข้างยากจาก เอ่อ ห้าถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ รู้สึกว่าเขายังนึกถึงเหตุการณ์หรือบางสถานการณ์ที่ เขายังไม่สามารถเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้อะ การให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น หรือว่าสิ่งต่างๆรอบข้างอะนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาด้วยนะ เขาอาจจะกำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ อยากจะไปโฟกัสหรือเริ่มต้นกับเรื่องราวอื่นๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มาเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่ดาบขึ้นมาด้วยนะคะ Surrender of Air ก็มาดาบก็มากันเลยนะ โอ้โห แล้วก็ปิดท้ายด้วยสองไม้เท้านะคะ พลังงานของเขาเราว่าเขากำลังคิดกำลังวางแผนวางแผนอะไรบางอย่างในชีวิตอยู่เนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าแม้ว่าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรช่วงนี้เนี่ย เราก็มองว่าเขาก็ยังสู้ไม่ถอยนะ อยากที่จะทำให้ปัญหาต่างๆที่เจอมาก่อนหน้านี้ หรือว่าที่เจอมาในช่วงระยะเวลานี้มันเคลียร์มากขึ้นนะคะ พยายามจะจัดการแก้ไขปัญหาหรือพยายาม เรียกว่า manage จัดการ organize จัดลำดับอะไรทุกอย่างอะ คือเขาพยายามจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพยายามเข้าที่เนาะ เพราะว่าในตอนนี้ก็น่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรต่างๆอยู่ประมาณนึงอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะว่าตอนนี้นะคะ คนคนนี้นะเขารู้สึกยังไงนะคะ คนที่ชาวธาตุน้ำกำลังนึกถึงอยู่นะคะ มาดูกันนะคะ ความรู้สึกของเขานะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้ค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวธาตุน้ำในช่วง ระยะเวลานี้นะคะ โอ้โห สิบถ้วย หนึ่งเหรียญ แปดถ้วยนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้านะคะ มีทั้งสิบถ้วยและสิบไม้เท้าอ่ะ ถ้าจะบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ ยังรักแต่ก็รู้สึกว่ามันหนักหน่วงกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน การที่เขาอยู่อะมันคือ The แบก อาจจะแบกความคาดหวัง แบกความ ความหวังของคุณ คุณอาจจะมีความคาดหวังให้เขาเป็นในรูปแบบที่คุณต้องการนะคะ แต่ว่าตัวเขามันอาจจะห่างไกลกับคนในอุดมคติของคุณ หรือว่า เอ่อ เรียกว่าสิ่งที่คุณต้องการน่ะ อืม ณ จุดนี้นะคะ มองว่าหลายคนอาจจะเป็นการที่เดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะ มีไพ่แปดถ้วยขึ้นมา ตัวเขาก็มีความรู้สึกว่าการที่เขาตัดสินใจเดินออกสถานการณ์ เดินออกจากปัญหานะคะ มันเป็นทางเลือกที่อาจจะดีที่สุดแล้วในช่วงระยะเวลานี้นะคะ คือมันมีความอึดอัดหรือว่ามันรู้สึกว่าต้องทำอะไรที่ overload แล้วก็ The แบกไปสำหรับเขา ตัวเขาเองอาจจะมีภาระมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันค่อนข้างเยอะกว่าคนทั่วไปอะค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันทำให้เหนื่อย เหนื่อยมาก แล้วก็รู้สึกว่าไม่สามารถจะแบกความคาดหวังหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะให้เขาเป็นได้อะนะคะ ทีนี้เนี่ยมีสิบถ้วยขึ้นมา หนึ่งเหรียญขึ้นมา มันไม่ได้มองว่าเขาหมดรักหรือว่าไม่ได้รู้สึก เอ่อ รักคุณแล้วนะ แต่เรามองว่าความรู้สึกดีๆเขามีให้คุณอยู่ มันมีความผูกพัน ความเป็นครอบครัว ความรู้สึกว่าคนคนนี้อยู่ แล้วเราก็ได้ฟีลลิ่งความอบอุ่น อยู่กับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกได้ถึงความรัก เขารู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ แต่ว่าบางจังหวะบางโอกาสของชีวิต บางสถานการณ์ที่มันกดดันเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ไหวเนาะ ในช่วงเวลานี้นะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาด้วย จริงๆเขามองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นโอกาสดีๆมากๆเลยในชีวิตที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้คิดว่าโอกาสนี้มันจะมาง่ายๆอีก แต่ณตอนนี้สถานการณ์หลายอย่างมันบีบบังคับให้เขาให้เดินออกจากความสัมพันธ์นี้หรือว่าจากสถานการณ์บางอย่างไปอะนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ทะเลาะกันเขาอาจจะยังรู้สึกว่าไม่พร้อมเคลียร์ในช่วงเวลานี้อะนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเป็นดวงแบบภาพรวมนะ อยากให้รับฟังเป็นแนวทางหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันนะ ดูเพิ่มเติมนะคะ ความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงนะ ที่มีต่อชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่ The World ขึ้นมานะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วย Judgment นะคะ The Empress มีโอกาสเหมือนกันนะของการที่หลายๆคนจะได้มาฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ แต่เรามองว่าหลายๆคู่นะมีในเรื่องของการที่เราได้ตัดสินใจตามเหตุตามผลนะคะ เข้าใจการกระทำเหตุผลความเป็นไปแล้วก็หลายๆอย่างว่าเพราะเราทำแบบนี้ผลลัพธ์มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ รวมถึงหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่ามันมีในเรื่องของการที่ ความรู้สึกที่ยัง มี ความห่วงใยความรักเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเวลานี้เนี่ยตัวเขาก็มองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เป็นคนในอุดมคติเขาเลยนะ คือคุณมีหลายๆอย่างที่มันมีความพร้อมทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดที่ให้กับเขาอะ แต่ว่า ตัวเขาเหมือนณเวลาเนี่ยค่ะยังอยากต้องการอิสระ ยังอยากที่จะต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ งานเงิน คือมันก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ กันณเวลานี้ซะทีเดียวอะนะคะ ซึ่งมองว่าเขามองคุณเป็นยังไง เขามองคุณดีมากเลยนะ เราว่าเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวคุณน่ะก็ตัดสินใจหรือทำอะไรที่ผ่านมาด้วยเหตุผลนะ เขาไม่ได้มองว่าคุณใช้อารมณ์นะคะ และเขาก็เข้าใจเหตุผลความเป็นไป ทำไมเราถึงต้องห่างกัน หรือว่าทำไมณวันนี้เกิดปัญหาขึ้น หรือว่าณวันนี้เรามีการแยกย้ายกันไป อันนี้ตัวเขาเข้าใจทั้งหมดเลยนะคะ เรามองว่าจริงๆเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ เป็นคนที่เขาคบด้วยในระยะยาวได้เลย แต่ว่าบางสถานการณ์อะไรตรงเนี้ยเขาเข้าใจเหตุผลที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ต้องบอกนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันว่าคนคนนี้นะ เขาจะมีการ take action อะไร มาถึงคุณไหมนะคะ จะมีการ take action อะไรมาถึงชาวธาตุน้ำไหมคะ คนคนนี้นะ คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงอยู่นะคะ มีไพ่ The Hangman ค่ะ มีไพ่ King of Cups แล้วก็ The Moon นะคะ มันมองว่าเร็วๆนี้อาจจะยังนะ เร็วๆนี้อาจจะนิ่งๆก่อน แต่ตัวคุณก็จะรับรู้ได้แหละว่าเขามีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ อาจจะยังไม่ได้มีการ take action อะไรที่ชัดเจน เอ่อ ไม่สามารถที่จะคาดหวังกับสิ่งตรงนั้นได้ในช่วงเวลานี้นะคะ เขาน่าจะมีความวิตกกังวลอยู่เยอะมาก แม้ว่าจะเป็นห่วงคุณ แม้ว่าอยากที่จะ เรียกว่าหยิบยื่นความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆมากมายก็ตามเนี่ย แต่เขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสม ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันโอเค อืม แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพักเบรกหรือว่า เยียวยา หยุดนิ่ง พักเบรกกับความสัมพันธ์ ชะลอความสัมพันธ์ไปก่อนในช่วงเวลานี้ เพราะเขาค่อนข้างเครียดมากๆเลยนะคะ เขาไม่รู้ว่าการที่เขาแสดงออกในรูปแบบไหนมันจะดีที่สุดอะนะ ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่หน่อยนะคะ มาดูกันนะให้ชาวธาตุน้ำนะคะ แนวโน้ม outcome จะเป็นยังไงคะ ขอดูแนวโน้ม outcome หน่อยระหว่างคนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ แนวโน้ม outcome ค่ะ จะเป็นยังไงคะ มีไพ่ Knight of Fire ค่ะ สองถ้วย King of Air นะคะ แนวโน้มมันมีในเรื่องของการที่น่าจะมีการเคลียร์หรือว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ น่าจะมีการพูดคุยหรือเคลียร์อะไรกันบางอย่างเนาะ รู้สึกว่าจะมีใครบางคนอาจจะเดินทางมาหรือว่าบางคนอาจจะมีการเปิดใจเคลียร์ใจกันนะคะ แล้วก็ให้ความเรียกว่าเคารพในการตัดสินใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ มองว่านะพลังงานของคุณทั้งคู่ก็ยังมีแนวโน้มของการที่จะได้ลงเอยกัน การที่จะยังได้คบได้คุยกันต่อนะคะ ถ้าใครที่ห่างหายกันไปแล้วเราก็มองว่ามีโอกาสได้มาปรับความเข้าใจกันอยู่นะ มาเดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมนิดนึงเป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะ ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้ชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่ Four of Earth นะคะ สี่เหรียญ ห้าถ้วย แล้วก็สี่ไม้เท้าค่ะ ช่วงเวลานี้นะ เราไม่อยากให้คุณคิดมากจนเกินกว่าเหตุนะคะ คิดได้พิจารณาสิ่งต่างๆได้นะคะ แล้วอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่มันไม่โอเคในอดีตนะคะ อาจจะต้องให้อภัยตัวเองได้แล้ว หรือว่าให้อภัยคนอื่นๆได้แล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องทำตัวเองให้เข้มแข็งและมองในมุมมองบวกๆมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าใกล้ๆนี้แหละ มันจะมีการเซเลบรตอะไรบางอย่างนะคะ เราอยากให้มองในมุมบวกมากขึ้นนะ ทำชีวิตตัวเองนะคะ ให้มีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการงานก็ได้ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะ ฉะนั้นอย่าเครียดจนเกินไป อยากให้ทำใจให้สบายๆนะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มาเดี๋ยวดูลัคนาราศีของเขากันนะ ว่าจะตรงกับที่คุณคิดไว้ไหมนะคะ มีชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีกรกฎค่ะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำนะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ พบเจอกับความสุขสมหวังนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินความรักนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย